ว้าว คุณปู่ GEK 4008 ค่ะ ทำขบวน 342 เข้ามาจากแก่งคอย โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เห็น คุณปู่ทำขบวน ปกติก็จะเห็นแค่ทำสับเปลี่ยน ตื่นเต้นมากเลย วันนี้ปู่เข้าชาน 6 สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เลย 4008 GEK ปู่ทำขบวนโดยสาร โอ้ แรงจริงๆ วันนี้ปู่พ่วงบชส1005บชส1335บชส329 1024 แล้วก็บทพ1เข้าในชานชาลาที่ 6 โอ้ สวยจริงๆ มาดูคุณปู่ลากคุณปู่ทีนี้ คุณปู่ GEK 4010 ค่ะกำลังเข้าไปลากริ้วของ 342 ในชานชาลาที่ 6 โดยคุณปู่ 4008 ทำขบวนเข้ามา ปกติจะเห็นแค่สับเปลี่ยน วันนี้ก็ถือเป็นสุดพิเศษมาก ทำขบวนโดยสารจากแก่งคอยเลย มาดูว่าปู่จะพ่วงออกมาทั้งขบวนเลยไหม ขบวนธรรมดาที่ 201 กรุงเทพพิษณุโลกได้เป็น GA 4529 ทำขบวนวันนี้ ส่วนคุณปู่ 4010 ยังอยู่ในชานชาลาที่ 6 โอ้ตามกันออกมาเลย ครั้งแรกกับการถ่าย คุณปู่ 4008 ทำขบวนโดยสาร โอ้โห ลั่นจัง ปู่ออกไปพักแล้วค่ะ โอ้ ไม่คิดว่าจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้
ท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถ 388 จากชุมทางฉะเชิงเทราโปรดเข้ามารับได้ในชานชาลาที่ 5 ขณะนี้ขบวนรถ 388 จากชุมทางฉะเชิงเทรากำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 5 ขอบคุณค่ะ
ชานเมืองที่ 388 ค่ะ วันนี้เข้าชานชาลาที่ 5 เที่ยง 11 นาทีค่ะ ที่เห็น โอ้ คุณปู่ค่ะ 4025 แล้วก็ขบวนรถดีเซลรางชานเมืองที่ 389 212 ค่ะ มาจากตะพานหิน ได้ฮิตาชิ สวยหรูดูแพง วันนี้เข้าในชานชาลาที่ 5 4511 ทำขบวนค่ะ 280 ค่ะ รถดีเซลรางเข้ามาส่งผู้โดยสาร กำลังจะออกไปจอดที่โรงจอด คุณปู่ 4025 ค่ะ ทำสับเปลี่ยนยานสถานีกรุงเทพวันนี้ โอ้ ปู่ไปพ่วงริ้วบพท.ออกมาหมดเลย 986 วันนี้ทำไมเข้าเร็ว ประแจ8ลิ้น ทำงาน ขบวนธรรมดาที่ 279 ค่ะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกำลังจะเข้าไปทำขบวนในชานชาลาที่ 8 ส่วนคุณปู่ 4025 นั้นลากริ้วของ 985 ออกไปตรงเวิ้งใหญ่เลย ขบวนรถดีเซลรางที่ 279 ค่ะ ด้านหลังก็มีนาออกมา 4402 อัลสตอม ทำขบวนสินค้าที่ 986 เข้ามา ส่วนกันกับ 279 211 ก็กำลังจะออกมาจากชานชาลาที่ 7 เที่ยง 55 นาทีค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 211 กรุงเทพตะพานหิน เครื่องยนต์คัมมินใหญ่ๆ แรงๆ ฮิตาชิ 4511 ค่ะ 6 ตู้เบาๆ สำหรับพี่ชิ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ